สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับข่าวสั้น Potter Sakura News วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พบกับดิฉันมะลิศรีราภาผ่องใส และคุณพงพงศกรน้ำอุ่นอีกเช่นเคยนะคะ ก็สิ้นเดือนกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าครับ ข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สวนสนุกในเมืองซากุระของเราเองครับ เป็นโรงละครนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ไปดูภาพกันนะครับ นี่นะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรโรงละครแห่งนี้จนทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับ แต่ว่าเขาก็เอารถดับเพลิงมาดับไว้ได้ทันนะครับ ก็เสียหายไปมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไปฟังเจ้าของโรงละครแห่งนี้ ให้สัมภาษณ์กับทางเราหน่อยนะคะ
โอ้ก็ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ก็ทำให้โรงละครที่ผมสร้างมาเนี่ยก็เสียหายไปเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะสร้างใหม่อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เออ จะสร้างใหม่อยู่จริงๆเหรอคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับกำลังจะสร้างใหม่อยู่
ค่ะ ก็ขอให้คุณหมีนะคะ สร้างโรงละครจนกลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งนะคะ ค่ะ อีสาก็ได้ออกอากาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ใน อี พี ที่สาม ก็เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะคะ คืนนี้เวลาหนึ่งทุ่ม อี พี ที่สี่นะคะ ติดตามกันได้นะคะ หลังจบข่าวเราค่ะ บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดเลยค่ะ ติดตามข่าวสั้น Potter Sakura News ได้ทุกวันเสาร์เวลา หกโมงห้าสิบห้า นาทีทางช่อง Potter Sakura Movie นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ